โอ้อะไรกันนี่โอ้สุพรรษาเออเออ เออ เออ สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ เอาได้อะไรนั่นน่ะ
ได้ขนมค่ะ
อ่าเรียกเรียกเด็กๆมานี่เร็ว อ่าพี่ฟิล์มมีอะไรจะให้นี่มา
วันนี้ได้
เอามาที่นี่มาที่นี่มาที่สุพรรษาปวน เอา
ขนมของผู้ใหญ่ใจดีค่ะ จะเอามาแจกให้เด็กๆค่ะ
โอ้ โอเคจอดก่อนนะจ๊ะ จะให้เด็กๆเอาไปทานใช่ไหม
ค่ะ ก่อนกลับบ้านค่ะ
อ๋อพี่ฟิล์มจะกลับบ้านแล้วนะครับก็มี ของฝาก เป็นขนม ให้หมูแบรนด์กับ
กิมออม
คิมออมมาไปแบ่งกันเด้อเอามอบเลยสุพรรษามาเร็ว มอบใครเป็นคนรับเอา เออ เอามาขอบ
พี่ชายอยากกินอะไรด้วย
งานให้น้องกินว่ะเอากล่าวขอบคุณเร็ว
ขอบคุณนะคะที่ส่งขนมมาให้ค่ะ
เอาอวยพรอวยชัยหน่อย
ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
อ่าแล้วหมูเบรนล่ะหมูเบรนอวยพรหรือยัง
โอ้ย เออไม่อยากให้น้องกินสาหร่าย
เอา เอาหมูแบรนด์อวยพรให้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีก่อนเร็ว
เฮ้ย
เอาหนึ่งสอง
ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง
เออ เก่งมากเก่งมาก <laughs> โอ้เด็กๆได้ขนมวิ่งเจ้นเลย โอ้ผูกโบสวยจังเลยพี่ฟิล์มจะกลับบ้านแล้ว ผูกโบสวยจังเลย เอาเล่นกับนุสาก่อนเร็วมาพี่ฟิล์มจะกลับบ้านแล้วนะนี่ไม่ไปกับพี่ฟิล์มเหรอ ฮะ ไปไหมล่ะ โอ้ได้ขนมวิ่งหนีแล้วครับ กอดขนมใหญ่เลย น้องออม เอาฟิล์มเอาห่วงยางให้เล่นหน่อยเร็วก่อนกลับบ้านเร็ว ลาเริงลาเริงหน่อย กว่าจะได้เจอกันวันอาทิตย์ โอ้วันวันพุธนู่นนู่นนู่น เอายังไงก็ลงไปเอาสิคะ <laughs> สุพรรษาไม่ยอม <laughs> สุพรรษาไม่ยอมลงให้ลงไปครับ พี่ฟิล์มอย่าลงไปพี่ฟิล์ม อันตราย <laughs> อ่าเดี๋ยวพ่อเอาเอาเองมา <laughs> พี่ฟิล์มอย่าลงไปอันตราย โอ้เขาไม่ให้พี่ฟิล์มลงไป เอาเร็วเร็วเร็วลุกเร็ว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  เอา
เอาของเล่นให้มา
เอาของเล่นให้ไง โอ้กอดไว้เลยครับไม่ยอมให้ลงไปพี่ฟิล์มอย่าลงไปอันตราย เอาโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อให้มา เดี๋ยวเรามาดูว่า ลองให้ สุพรรษาเขาเล่นห่วงยาง สองอันจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าทุกครั้งเราให้เล่น เล่นห่วงเดียวนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะให้เล่นสองห่วง เล่นสองห่วงพร้อมกันครับ เอา เออ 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 ก่อนกลับบ้านหนูขอลาเรื่องก่อนนะพี่ฟิล์ม อันนี้เป็นของชอบสุพรรษาเลยนะครับ ถ้าได้เล่นแล้วโอ้โหคลายเครียดเลย ก็ หายคิดถึงพี่ฟิล์มบ้างนะครับ เวลาพี่ฟิล์มไปโรงเรียนไม่อยู่บ้านนะครับผม โอ้เล่นทีเดียวสองอันพี่ฟิล์มก็เล่นเป็นเพื่อนเหรอลูก เล่นแย่งกันเออเอา เล่นแย่งกันเป็นเพื่อนเออ อ่าพี่ฟิล์มก็เล่นด้วยเห็นไหม พี่ฟิล์มเล่นด้วยเออพี่ฟิล์มมา โอ้โหโบ โบสวยมาก เออ อ่า อ่าอ่าเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันอ่าอ่าอ่า เออพี่ฟิล์มเตะแล้ว พี่ฟิล์มเตะวิ่งแล้วอ่า พี่ฟิล์มเตะวิ่งแล้วอ่า พี่ฟิล์มเตะวิ่งแล้ว เอาเด็กๆมาเร็ว มาเล่นเร็ว นู่นนู่นห่วงยางนึงห่วงยางอยู่ข้างหลัง เอากลับแล้วแล้วลุง
กลับแล้วครับ
รีบกลับจัง
ยาเด้อ
ฮะ
อย่าไปเดินไปยนยาเด้อ
โอ้อาจิเขาอยู่นั่นเขาโยนอยู่ โอเค
โยนจน
เออโอ้เมื่อวานโยนเกิน ขยะเยอะ ลุงเล็กกลับบ้านแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ อาสุพรรษาไปส่งแล้ว อาไปส่งลุงเล็กไปส่งลุงเล็ก เออไปแล้วครับโอ้
หนูเล่นด้วย
เอาไปเล่นกับสุพรรษาแล้วเอาหัวไปเล่นกับสุพรรษา ทำไมหนูไม่วางขนมให้ก่อนล่ะลูก
เตะไง
เอาขนมให้ก่อนเร็ว เออเรามาเล่น เออเอาเตะ ไปแล้วโอ้โหหมูแบนเตะ อ่าเออ พรรษาชอบใจ ชอบใจชอบใจไปมาเร็วมาเร็ว อ้าว <laughs>
เตะมาสุภาษา
เออเอา
มือรับพี่ตี
ว้ายห่วงยางเยอะมากเลย กลิ้งกลิ้ง กลิ้งไปหาพี่ฟิล์ม โอ้วิ่งตามครับวิ่งตาม โอ้ คุณพ่อวิ่งไม่ทันแล้ว วิ่งเร็วมาก ว้ายหลังแจกหลังจากแจกขนม ให้เด็กๆพี่ฟิล์มก็ พาน้องมาเล่น ของเล่นคู่ใจนะครับก่อนที่จะกลับบ้าน ไปโรงเรียนนะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่ฟิล์มด้วยนะครับกับน้องสุพรรษานะครับ โอ้เล่นใหญ่เลยครับ เล่นไม่แคร์อะไรเลยครับผม ก็ของชอบของหนูอ่ะ ของชอบของหนูนะเนี่ย มามาพี่ฟิล์มมา มาเล่นกับหนู เอาเรียกพี่ฟิล์มเร็วเรียกเร็ว เออเรียกเรียกอีกเรียกอีก เรียกอีกเรียกอีก <laughs> พี่ฟิล์ม เออ โอ้เล่นน่ารักมากเลยครับ อ้าวโอ้ โอ้เวียงเวียงเวียง
เออโดนน้องหมา
<laughs> อ้าวรถ รถส่งพวงมาลัยมาแล้วนั่น จะกล้ามาไหม อ๋อจะกล้ามาไหมรถส่งพวงมาลัยมาแล้ว
เอามานี่ก่อนเร็วมามามา
อ่ามาเลยครับมาเลย เอามาห่วงยางกันเร็วโอ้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  ห่วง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 ยางของหนูห่วงยางของหนู อ้าว เลยเลยเลยมาเลย เอออยู่เลย อ่ะ รถส่งพวงมาลัยสายหัวเลยครับ
โอ้ยนั่นมันตกหลุมนะอ่ะ
เออ
อ่ะ
เบิ้ลเบิ้ล เออ ครับ อะไรครับ
ทำไมใหญ่อ่ะ พี่
ไม่ได้เหรอ
ยางหล่นยางหล่น
เออไปเก็บมา
มันจะเก็บได้ไง
มาพี่ฟิล์มวิ่งมาทางนี้แล้วมาเล่นกับเด็กๆแล้ว พี่ฟิล์มโยนมา พี่ฟิล์มโยนมา ไถมาไถมา ไถมาไถมาไถมา ไถมาโอ้ ไถมาไถมาโอ้ โอ้โอ้ นี่เอาเอาขอบเล่น เอาขอบเล่นเอาขอบเล่น เอาขอบเล่นเร็ว เอา ลบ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  เออ เอายึดยึดห่วงยางแล้วยึดห่วงยางไว้พอแล้ว ยึดห่วงยางไว้พอแล้วเร็วออม เอามาพอแล้วเล่นแค่นี้แหละโอ้ยค่ำแล้วมา <laughs> ออมตกใจออมวิ่งหนี <laughs> โอ้ยังอยากเล่นต่อพี่ฟิล์ม ยังอยากเล่นต่อค่ะ โอ้ไม่แคร์แล้ว โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เอานั่ง
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าว let's go
ไป
let's go let's go เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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